จะไม่ใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อประโยชน์ทางการเมือง ผมผมจะยืนยันในประเด็นตรงนี้ว่า ประโยชน์ทางการเมืองก็คือท่านนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และท่านนายกก็ไปมีบ้านอยู่บ้านเลขที่ สามสิบทับสอง หมู่สี่ ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในนี้ด้วย รวมทั้งมีที่ดินและธุรกิจมากมาย
ท่านประธานครับ
เชิญครับเชิญท่านผู้ประท้วง
ผมนาย
ผู้
พลพีสุวรรณชวีครับ สมาชิกรัฐสภาครับขอประท้วงท่านประธานตามข้อที่ สี่สิบห้า ครับท่านประธานครับผมว่าผู้อภิปรายเนี่ยพอแล้วล่ะครับ
ครับ
ออกนอกเรื่องไปไกลแล้วครับและไม่ใช่ท่านเหรอครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ท่านอยู่ปฏิบัติหน้าที่เพราะท่านแทรกแซง และตามที่นโยบายของท่านนายกอนุทินเนี่ยข้อ เก้าจุดสอง เนี่ยครับท่านดูสิครับ การใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อประโยชน์ทางการเมืองเราไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้นศาลตัดสินไปแล้วครับมันควรจะหยุดได้แล้วครับทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ท่านประธาน ประท้วงสั้นๆหน่อยไหมเพราะผมพูดอีกไม่ยาวเพราะว่าผมต้องเก็บเวลา
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแถลงนโยบายเลยครับท่านประธานครับขอท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ขออนุญาตประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายอยู่ในเวลานี้ วันนี้นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ไม่มีประเด็นเหล่านี้เลยครับ ก็ไม่มีใครไปแทรกแซงอะไรเลย ที่ดินเขากระโดงท่านลุกขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ